ษา อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โอกาสให้กับนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพและปฏิบัติสหกิจ
局长，驻境的中华人民共和国驻宋卡总领事，十万中国游客入境泰国。
อีกทั้งชาวมาเลเซียที่มีเชื้อสาย
宋卡王子大学孔子学院共同参与，合作目标包括。
หนึ่ง
此外，我们很荣幸邀请到中华人民共和国驻
สงขลานครินทร์ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่
汉语沟通能力的重要性，因此我们希望通过本次合作，提升移民警察
ความสนใจในภาษาจีน ของเจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในสังกัดกองบังคับการตรวจคนการตรวจคนเข้าเมืองหก สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติร่วมงานในพิธีลงนาม
的，旨在提升移民警察的语言能力，并与政府和
ข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาศักยภาพด้านภาษาจีน กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลา
ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีรายนามดังกล่าวมาแล้วข้างต้นที่ให้ความอนุเคราะห์ ท่านพลตำรวจโทภานุมาตร บุญยลักษณ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ซึ่งเป็นโครงการสำคัญและสอดรับกับการเติบโตของนครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ท่านผู้อำนวยการสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
พันตำรวจเอกชินวุฒิ ตั้งวงษ์เลิศ ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลา กล่าววัตถุประสงค์
作教育的机会，使他们能够在移民局相关单位积累实务经验。
นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งที่เขตหาดใหญ่
ประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน และในปีที่ผ่านมาได้มีข้อขึ้นในการนี้
今年是泰中建交五十周。
เรียนรู้ภาษาจีน จึงได้มีการจัดการอบรมภาษาจีนยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการพัฒนาศักยภาพ
学习有浓厚兴趣，并得到了积极影响，因此也促成了本次汉语培训。
แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ครับ
尊敬的中华人民共和国局第六局局长致辞，并正式启动本次。
ศิลปศาสตร์ และวิทยาการจัดการวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี และสถาบันขงจื้อ
ความสำเร็จจะช่วยยกระดับทักษะภาษาจีนของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองใน
完全同意这一项目的成功实施将提升南部十四府移民官员的中文能力，助力
อุปกรณ์การเรียนการสอน ในการเรียนหลักสูตรภาษาจีนเบื้องต้น ที่ครบถ้วนไปด้วยการอ่าน
的工作质量和效率，事关外国人来泰第一印象。
ความรู้ในสองพื้นที่หลักๆก็คือวิทยาเขตหาดใหญ่และวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งท่านบันทึกในข้อตกลงครับ
请三位签署人签署合作备忘，朋友们拍照记录。
ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญสื่อมวลชนเก็บภาพผู้ลงนามทั้งสามท่านนะครับเป็นชื่อลึกก่อนการ
正式完成，我们将拍摄全体贵宾与合作备忘录的合影。
ครับขออนุญาตเรียนเชิญเป็นปกนะครับท่านจะเขียนคำว่าไทยนะครับซึ่งแปลว่าไทยนะครับท่านกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำ
คนเข้าเมืองหกจะเขียนคำว่าชิง ซึ่งแปลว่าญาติพี่น้อง อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะเขียนคำว่าอี ซึ่งแปลว่าหนึ่ง ผู้อำนวยการสถาบัน
อักษรจีนนะครับที่ทางผู้ความร่วมมือนะครับจากทุกหน่วยงานได้เขียนคู่กันจีนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตให้แขก ผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชมนะครับแล้วก็สื่อมวลชนได้เก็บภาพนะครับ
总领事回赠纪念品。
รวมถึงในวันนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนจากทุกภาคส่วนนะครับ
大家好，二零二三带你们打卡不一样的泰国。
ไทยและจีนเป็นจุดหมายท่องเที่ยวที่สำคัญซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ด้วยการประชาสัมพันธ์และปัจจัยที่เอื้ออำนวยประโยชน์ในหลายๆด้าน อีกทั้งยังเป็นตลาดท่องเที่ยวที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดข้อตกลงการยกเว้นวีซ่าระหว่างกัน
相对比较近，国内现在冬天，现在刚好过夏天，带小朋友来也挺
比较适合小朋友。
落地签也方便。
吃的，
吃的还是美食，
泰国美食，还有。
และเนื่องจากคนจีนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ด่านแรกของการเข้าประเทศไทยที่คนจีนจะต้องพบก็คือ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งอยู่ในการดูแลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นำโดยพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่มีวิสัยทัศน์คือ เป็นองค์กรควบคุมคนต่างด้าวอย่างมืออาชีพ เพื่อความมั่นคงของประเทศ และความปลอดภัยของประชาชนจึงได้มีนโยบายให้มีการแสวงหาความร่วมมือทางภาครัฐและเอกชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสังกัด ซึ่งกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง โดยพลตำรวจตรีทรงโปรดสิริสุขะ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก ได้มีดำริจัดให้มีโครงการอบรมภาษาจีนระยะสั้นสำหรับข้าราชการตำรวจในสังกัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ในสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก สามารถสื่อสารภาษาจีนได้อย่างเข้าใจ และเสริมสร้างการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งมีความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมจีน เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและความร่วมมือ และเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทย กับสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ร่วมมือกันมากขึ้น เพื่อทำให้ปีครบรอบความสัมพันธ์นี้ กลายเป็นปีทองแห่งมิตรภาพไทยจีน ตามที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ได้เสนอไว้กับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีน เพื่อมุ่งไปสู่การสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนยิ่งขึ้น ตามที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายเคยเห็นพ้องไว้ สมตามคำขวัญที่ว่า จีนไทยสานใจกัน ร่วมสร้างฝันประชาคม ทำให้โครงการอบรมภาษาจีนในครั้งนี้ ทางสถานกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำสงขลา ได้ให้คำแนะนำและการสนับสนุนในทุกๆด้าน อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ และวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี รวมถึงสถาบันขงจื่อ แห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่เต็มไปด้วยอาจารย์ที่มีความเป็นเลิศทางด้านการสอนภาษา เป็นผู้จัดการฝึกอบรมในครั้งนี้ ให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง โดยหวังว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพการทำงานของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ให้มีมาตรฐานที่ดียิ่งขึ้นต่อไป
แต่ถามก่อนเลยว่าทำไมตมเราถึงให้ความสำคัญกับการให้เจ้าหน้าที่ได้เรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มเติมคะ
ก็อย่างที่บอกในวัตถุประสงค์ไปแล้วนะครับการจะเข้าถึงกัน ได้ดีมันก็จะต้องสื่อสารกันได้เข้าใจนะครับและอย่างที่ท่านเมื่อกี้สื่อมวลชนอยู่ในห้องเนี่ยจะจะเห็นว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ย นะครับจากนโยบายฟรีวีซ่าของรัฐบาลเนี่ย มีการเดินทางเข้ามาในประเทศ ประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านคน
ค่ะ
นะครับซึ่ง การที่จะบริการหรือรวมถึงมิติของความมั่นคงด้วยเนี่ยถ้าการที่สื่อสารกันได้เข้าใจเนี่ยมันย่อมเกิดประสิทธิภาพมากกว่าทั้งหมดทั้งปวงเลยเป็นเหตุแห่งการลงนาม เอ็ม โอ ยู เรื่องของการเรียนภาษาจีนในวันนี้ครับ
ทำไมถึงเลือกมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการที่จะ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันคะ
ก็เป็นมหาลัยที่มีศักยภาพนะครับแล้วก็ มีวิทยาเขตครอบคลุมในพื้นที่ภาคใต้นะครับในส่วนของตำรวจก็สามารถที่จะไปเรียน ได้ สะดวกครับ
ค่ะอย่างของเราเนี่ยจะเป็นโมเดลนำร่องให้กับพื้นที่อื่นๆด้วยคิดว่าจะเป็นโมเดลที่สำคัญให้กับหน่วยงานอื่นๆยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ย โครงการในวันนี้เนี่ยเป็นดำริของท่านผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนะครับโดยให้ตมหก เป็นบก.นำร่องนะครับถ้า ประสิทธิภาพ ดีนะครับในบก.อื่นๆก็อาจจะมีการดำเนินการในโอกาสต่อไปครับ
ในส่วนของทักษะของบุคลากรเราในเรื่องภาษาเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้
ส่วนใหญ่ก็เริ่มจากศูนย์ครับนะครับเราก็มาดูกันว่าพอเสร็จโครงการแล้วเนี่ย ทักษะของภาษาจีนของข้าราชการตำรวจเนี่ยจะพัฒนาไปได้ถึงไหนอันนี้ก็เป็นหลักสูตรเบื้องต้นนะครับคุยกันไว้ ว่าอาจจะมีขั้นกว่าอีกครับต่อจากนี้ครับ
เบื้องต้นคาดการณ์ไว้ไหมคะว่าอย่างคนที่จะเริ่มเรียนรู้ภาษาจีนเป็นระดับแรกจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนไหน
เป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนผู้ปฏิบัติที่ต้องพบปะกับนักท่องเที่ยวหรือคนต่างด้าวครับ
คาดหวังไว้ยังไงบ้างคะกับโครงการนี้
ก็คาดหวังไว้พอสมควรนะครับ ในส่วนของเรื่องของการพัฒนาทักษะของ ข้าราชการตำรวจนะครับเพื่อที่จะปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต ซึ่งผลจะเป็นไปตามที่คาดหวังไว้ไหมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันแล้วก็มีอะไรที่ต้องแก้ไขก็จะต้องแก้ไขเพื่อ เอ่อให้เกิด ผลดีในในโอกาสต่อไปครับ